สวัสดีครับวันนี้นะครับเราจะพามาดูทุเรียน สองปีสิบเดือนนะครับดูแลแบบอินทรีย์ล้วนก็คือเราจะใช้มูลไส้เดือนตรงนี้นะครับที่เราทำไว้ ข้างหลังตรงนี้นะครับ แล้วก็ปลูกไว้หลังบ้านการดูแลค่อนข้าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับการดูแลเดี๋ยวมาดูเส้นรอบวงกัน เส้นรอบวงนะครับ สำหรับทุเรียนเดี๋ยวให้ดูเดี๋ยวตั้งกล้องกันแป๊บนึง เส้นรอบวง ก็จะอยู่ประมาณ สิบนิ้ว นะครับประมาณสิบนิ้ว นะครับไม่รู้เห็นหรือเปล่า เส้นรอบวงก็ประมาณสิบนิ้ว นะครับอันนี้คือต้นตอมัน ส่วนถ้าเป็น ที่เขาเสียบมาเนี่ยต้นหมอนทองเนี่ย ก็อยู่ประมาณ ก็จะอยู่ประมาณ เก้านิ้วนะครับประมาณเก้านิ้ว นี่ ก็ดูบรรยากาศรอบๆนะครับ ซึ่งการดูแลเนี่ยค่อนข้างทั่วถึง เพราะว่ามันอยู่หลังบ้านนะครับดูแล ระบบน้ำแล้วก็การใส่มูลไส้เดือนเนี่ย เราใส่เยอะมากครับนี่เป็นมูลไส้เดือนนะครับ ซึ่งมันเป็นก้อนมันแห้งนะครับ นี่มูลไส้เดือน เยอะเลยนะครับ แล้วก็จะเห็นระบบรากจะมีรากลอย นะครับ นี่ ดูใบ นะครับ เราไม่ได้ใช้สารเคมีอะไรเลยนะครับ ใช้มูลไส้เดือนล้วนๆแล้วก็มีน้ำหมักนะครับ ฝั่งนั้นก็จะเป็นบ่อมูลไส้เดือนของเรา ความสูง ไม่รู้ว่าเท่าไหร่วัดไม่ได้มันสูงนะครับ ก็ แต่ว่าก่อนหน้านั้นมันมี เจ้าแมงกอกนะครับอันนี้คือร่องรอยของแมงกอกนะครับ นี่ ร่องรอยของแมงกอก เข้ามากัดกิน แล้วก็เก็บออกมันก็ยังวางไว้อยู่นี่ตรงนี้อ่ะ นี่คือร่องรอยแมงกอก มากัดกินมันทำให้ ยอดกลายเป็นสามยอดนะครับเดี๋ยวเราจะเฉือนออกนะครับ ตอนนี้มีดเรายังไม่มาเดี๋ยวเราจะเฉือนออกกัน นะครับก็ประมาณนี้ นะครับทุเรียนหลังบ้านของเรา ซึ่งเป็นโมเดลต้นแบบ ให้ดูรอบๆนี่ซึ่งเป็นโมเดลต้นแบบ ก็จะทรงประมาณนี้ นะครับ